นิทานชาดก เรื่อง มิตรแท้ เมื่อครั้งอดีตกาล หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ณ เมืองสาวัตถี มีเศรษฐีผู้หนึ่ง ชื่อ อนาถบิณฑิกเศรษฐี อาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง นายกาฬกรรณี ซึ่งเคยเป็นเพื่อนเล่นกับเศรษฐี เคยเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก เกิดตกทุกข์ได้ยาก จึงมาหาเศรษฐีเพื่อของานทำ
เพื่อน พอจะมีงานอะไรให้เราทำบ้างไหม เราตกงานมาหลายเดือนแล้ว
มีสิเพื่อน มา มา มาอยู่บ้านเราก่อน เรามีอะไรให้นายทำเยอะแยะเลย แต่ชื่อของเขาได้สร้างความไม่สบายใจแก่หมู่ญาติของท่านเศรษฐี หมู่ญาติของท่านเศรษฐี จึงเข้าไปพบท่านเศรษฐี และขอร้องให้ขับไล่นายกาฬกรรณี ออกไปจากหมู่บ้านเสีย ท่านเศรษฐีจึงบอกว่า หมู่บัณฑิตมิได้ถือชื่อเป็นประมาณ เราไม่อาจอาศัยเหตุเพียงชื่อ แล้วทิ้งเพื่อนผู้เล่นกันมาตั้งแต่เด็กไปได้ วันหนึ่ง เศรษฐีออกไปทำธุระที่บ้านส่วยของตน ค่ำนี้คงจะไม่ได้นอนบ้าน จึงได้มอบหมายให้นายกาฬกรรณีเฝ้าบ้านให้ตน พวกโจรเมื่อทราบข่าวว่า คืนนี้เศรษฐีไม่อยู่บ้าน จึงสมคบคิดที่จะปล้นบ้านเศรษฐี พอตกกลางคืนก็ต่างพากันถืออาวุธไปล้อมบ้านของเศรษฐีไว้ ฝ่ายนายกาฬกรรณีก็ทราบข่าวจากสายลับว่า คืนนี้อาจจะมีโจรเข้ามาปล้นบ้านเศรษฐี จึงนั่งเฝ้าไม่ยอมหลับนอน ครั้นเห็นว่าพวกโจรจะมา ก็ปลุกคนในบ้านให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ประโคมดนตรีเหมือนมีมหรสพโรงใหญ่ บรรเลงตลอดทั้งคืน พวกโจรเมื่อได้ยินเสียงดนตรีประโคมชุดใหญ่ ก็เก็บทรงไม่อยู่ลุกขึ้นเต้นกันอย่างสนุกสนาน พอใกล้สว่างด้วยความที่พวกโจรสนุกสนานเพลิดเพลิน จนลืมแผนการที่เตรียมไว้ ครั้นจะลงมือปล้นตอนใกล้สว่างเลย คงมีหวังโดนจับได้แน่ พวกโจรก็เลยต้องล่าถอยออกจากบ้านเศรษฐีไป พอรุ่งเช้าคนในบ้านออกมาสำรวจรอบๆบ้าน ก็ได้เห็นแผนการปล้นที่พวกโจรได้เขียนไว้ตกอยู่ จึงได้ทราบเหตุการณ์ต่างพากันยอมรับในความสามารถของนายกาฬกรรณี พอเศรษฐีกลับมาก็บอกเรื่องนั้นให้ฟังทุกประการ เศรษฐีรู้สึกชื่นชมเพื่อนรักคนนี้มาก แล้วพูดว่า เห็นไหม แต่เราไล่เพื่อนของเราตามคำขอของพวกท่าน ทรัพย์สินของเราคงสูญสิ้นไปไม่ใช่น้อยในวันนี้ ธรรมดาชื่อนั้นสำคัญไฉนจิตที่เกื้อกูลกันเท่านั้นสำคัญกว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คบคนอย่าคบเพียงชื่อ จิตใจสำคัญที่สุด